มันตีกันมันตีกัน มันตีกัน ไหนพ่ออยู่ไหนพ่ออยู่ไหนชี้ซิพ่ออยู่ไหน คนไหนพ่อพ่อคะ ทำไม เออน้อง
นี่ตอนพี่ชายหนูเขาพูดชื่อพ่อได้แล้วนะ พี่ชายหนูอายุเท่านี้เขาพูดชื่อพ่อได้แล้วนะ
บิม
<laughs> จริงปะ
ใช่ไหมล่ะ
ไม่หรอกประมาณสักขวบครึ่ง บิม อ้อย บิม อ้อย
คนไหนบีมบีมคนไหนคนไหนบีม ไอวาคะคนไหนบีม คนไหนบีมคะ ไอวานะตอนดึกๆนะเขาชอบไปนอนกับพี่ฟ้า เป็นแม่กับลูกกันนะ อัญญาอัญญาไปโรงเรียน
พี่ธีน้องพีไปไหนพี่ธีน้องพีไปโรงเรียน
<laughs> แล้วหนูจะทำแบบนี้ทำไมลูก มากินนมก่อน
หม่ามีใส่หมูหยองให้อ้วนหน่อยค่ะมีคนบอก เขาต้องโอ้โห น้ำลายเหรอลูก
เอาน้ำลายมาป้ายนะ
หนูน้ำลายมาป้ายหน้าพ่อเหรอฮะ
นี่เช็ดมือ เช็ดมือเลยไม่เอาน้ำลายลูกไม่เล่น
เช็ดมือเช็ดมือ
ไม่เอาอี คนสวยแต่เหม็นเหม็นไม่ได้สิลูก
อ่ะถ้าไม่กินแล้วงั้นใส่หมูหยองนะใส่หมูหยองนะหมู ใส่หมูหยองอย่างนี้นะหมูหยองหมูหยอง <laughs> มีคนส่งดาว10ดวงให้เราเยอะจริงๆด้วยอ่ะ
เออมันเป็นดาวปีแน่เลย
ขอบคุณนะครับ ถ้ามีดาวฟรี10ดวงแบบนี้ส่งมาให้เราด้วยนะ
ไปโหวตอย่าลืมไปโหวตสติกเกอร์ไลน์ให้เราด้วยนะคะ
น่าจะหมดเขตไปแล้วมั้งวันนี้เมื่อวานหรือว่าไง
มันเป็นยังไงล่ะลูก
คุณอัชลีบอก Good morning ไอวาอัญญา Good morning ค่ะ
อุ้ย อัญญาไอวา อุ้ยไอวา มันเปียกมือไม่หมด
อะไรอ่ะ
มันเลียน้ำลายเต็มมือจะมาป้ายเรา จะมีเปิดเพลงให้ฟังเอาไหมคะ
เอามา
อาซี่ไปเลย
ไหมเพลงใหม่ของพี่เปิ้ลไอรินนะ
คุณนิน
ดังมากเลยมีเห็นใน TikTok
Hi from Buffalo
เปิ้ลไอรินออกเพลงด้วยเหรอ
เปิดให้ฟัง
อันไหนเปิดดิ
ปกติจะต้องตื่นเช้ามาดูไลฟ์วันนี้ดีใจได้ดูตอนดึก
แล้วฉันจะลุกไปจากตรงนี้ได้ยังไงเนี่ย ดูดิ
เดี๋ยวไปเอามือถือมาให้
อ้ายวายวายวาย
โอ้ชีวิตแม่
โอ๊ยแบบนี้จะโป๊แล้ว ป้า